กับ ไหมหม่อนนะคะ นี่ตัวดักแด้ ก่อนจะมาเป็นไหมนะคะ นี่มันเป็นดักแด้ แล้วก็เราก็เอาอาหารให้มันกินจนกว่ามันจะโต อันดับแรกคืออันนี้
มันยังน้อย
อันนี้กำลังเพาะไข่ใช่ไหม
อันเป็นโตที่
อันนี้เป็นตัวนางแล้วเนี่ย
นั่นน่ะน่ะน่ะ
อันนี้ไข่มันบ่ทันได้แตก
นี่พ่อนอนใหม่ไว เหรอ
มันบ่ทันได้แตกหมด มันยังบ่ทันดำหมด
อันนั้นเป็นดักแด้แล้วเราก็เอามาให้มันกิน อันนี้ใช่ไหม
ตัวนี้มันเป็น
รังไหม
อันมันเป็นร่างไม้แล้ว ตัวนี้มันเป็นเส้นแล้ว
อันนี้คือสำเร็จแล้วเป็นเส้นแล้วนะคะพอออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็ไม่เคยรู้วิธีนะเห็นแต่ยายๆทำทำก็ดูยายไป
นี่ไง
อันนี้ไข่มันบอก
ตอนที่แรกไข่มันทีแรก
ไข่ไหม อันนี้ไหมอ่อน
ไข่มัน ตัวนี้ตัวอ่อนมันนี่
อันนี้วิธีที่หนึ่ง อันนี้สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นดักแด้ฟอกออกมาเป็นไหมเรานะคะนี่
ตัวนี้ตัวสุดท้ายเป็นไหมแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเส้น
อืม
นี่มันบ่ทันดำหมดถ้ามันดำหมดแล้วมันสิ มันสิแตกออกเป็นตัวน้อยๆบานเฮาก็หั่น ก็โห้ยให้มันกินน่ะ
เหรอ
แม่
แม่ แม่เป็นคนทำเหรอ
ยายนะ
ยายเป็นคนทำ
แม่หนูเคยทำอยู่
อืม
มาก็ซื้อเอาเนี่ยแหละเมืองซักไข่วันนี้
เคย
อันนี้คือใบหม่อนนะคะที่จะเอามาเลี้ยงหนอนเรานะให้มันได้
จะไปฟักเอาแต่ว่าก็หลายมืออยู่เด้ อืมหลายมือบัดเทียมันออกมาเนี่ยเจ้าระวังห่วงดีๆคันมันคันมันได้เข้าไปน่ะไม่ว่างเขียวว่าง่ายว่า
เส้นออกมาแบบนี้นะคะ อืม แล้วเขาก็เอามาทำแบบนี้
แต่ว่า ตอดมอดแล้วก็คนมาขวาง เขาต้องระวังดีๆมันมันเราไปตอด มันเข้าไปตอดแล้ว
เส้นเล็กๆมองไม่เห็นหรอก ยายเป็นคนทำ ยายเป็นคนเลี้ยงดักแด้บ่ยาย
เช้า
นี่เอามาทำแบบนี้แล้วนะ อันนี้เขาจะมัด มัด มัด แล้วก็จะเอาไปย้อม เอาไปย้อมแล้วก็เอามา ทำเป็นโหลด
โอ้ยผู้กองคุยแล้วอันนั้นผู้กองคุยแล้วป้าไปเด้อเราอันนั้น
นี่ยายเป็นคนทอนะแบบนี้นะคะ กว่าจะได้เป็นผืน กว่าจะได้มาเป็นแต่ละชิ้นๆนะ เดือนหนึ่งเสร็จไหมนี่ ยาย อันนี้ทำกี่วันถึงจะเสร็จ
จะมือจะทีแล้วอะไรก็เป็นเดือน
บ่า <laughs> ประมาณเดือนหนึ่งนะ ถ้าทำช้านะ ถ้าทำไวก็ครึ่งเดือน ทำออกมาแล้วจะได้กี่ผืนแม่ คืออันนี้จะได้กี่ผืน ห้าผืนนะคะ ห้าผืนนี้เราเราใช้ผ้ากี่เมตร ประมาณห้าผืนนะคะ
สี่สี่เมตรได้สองผืน
สี่เมตรได้สองผืน ขายผืนละเท่าไหร่คะ
มาก
สองพัน
ผืนละสองพัน
เมตรละสองเมตรละพัน
เมตรละพัน ค่ะ อันนี้ผ้าไหมเรานะเนาะ ผ้าไหมแท้
ไหมค่ะ
เหมือนไหมสุรินทร์เลยนะที่เคยเห็นมานะ จะละเอียดมาก อันนี้เขาเรียกฟืม อันนี้เขาเรียกฟืมเนาะ อันนี้เขาเรียกกี่นะคะ นี่
ภาคกันนั่ง
อันนี้เขาไม่เขาไม่เรียกกี่กระตุกนะ อันนี้ค่ะอันเรียก เขาเรียกกี่ทอมือค่ะ อืม ก็จะได้มาเห็นบ้านเราก็จะสูญพันธุ์หมดแล้ว ค่ะเหลือแต่เข้ามา ศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ถึงจะได้เห็นยังไงยาอยู่ตรงนี้ ค่ะ นี่
อันเดียวกันเป็นไหมเป็นเส้นเดียวกันเอาไอ้นี่เนี่ยไปโรงงาน
บ้านเราก็มีหลายนะคะ เยอะอยู่ อันนี้จะเป็นพวกสมุนไพร อันนี้เขาเรียกต้นยอดคอนแคนนะประจำหมู่บ้านพวกเรา อันนี้เป็นชุมชนของบ้านปากช่องนะคะ เกี่ยวกับสมุนไพร สมุนไพรยาอ่ะ ยาเก็บแล้ว อันนี้น้ำมันพืชทานตะวันเป็นของหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ มีน้ำหมักมีอะไรด้วย อันนี้คือก้อนอะไรคะแม่
ออนปุ๋ย
ก้อนปุ๋ย น้ำเปรี้ยง นมเปรี้ยง ป้าเอาเหรอ ป้าเอาเหรอ
หมอบ่ได้มาเอาจ้ะเพิ่นมาขอซื้อแต่ว่าเห็นว่าเพิ่นขอซื้อเจ้าของบ่ได้ขายเจ้าของอันเนี่ยจะให้มันเอาไปใช้
แล้วเอาไปยังไงแม่เอาไปทำแบบไหน
อันเชื่อโหเชื่ออันเลิกก็ได้บอก นี่นี่ค่ะเห็นหนูสิให้เบิ่งหนูหนูเก็บแล้ว
ผ้าขาวม้าผืนนี้นะผืนเท่าไหร่ค่ะผ้าไหมบอกค่ะ
โอ้ยไปจากบ้าน ของมรดก
มันมาแต่อันของนายหลวง ชิมได้เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ
อันนี้มาจากบ้านใดคะนี่
นะจังนะ
บ้านแกงนางค่ะ
ชิมได้เลยถุงละยี่สิบบาทค่ะ
โอ้ยนึกว่าใคร
เอา
โอ้ย
หนูอยู่บ้านเชียงนางค่ะ
ก็ยังว่าเสือไม่เงยหน้าไม่รู้เลยว่าเป็นคนบ้านเรา
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท ตะมอกยี่สิบบาท
อาชิมชิมตะมะอันนี้แจกฟรีชิมแจกฟรี
เอาสิยี่สิบบาท
อืมอร่อยนะ
เอาถุงนึงสิหัวหน้า
กันกินได้ใหญ่
อ่ะยี่สิบบาท ไม่มีเงินจ่ายมาต้องเอาจ่ายมายี่สิบบาท
อ่ะยี่สิบบาทอ่ะ จ่ายจ่าย มีถุงใส่บ่
ได้มาถั่วดินกลับบ้านแล้วชาวบาท
อ่าแล้วนี่อีกสามบาท
อันนี้ชาวบาท
เอา เอาคุณท่านจ่าย
เอา
ขอบคุณค่ะ
เอาเถอะ เอาถั่วด้วย
ยิ้มเลยทีนี้เดี๋ยวคนละมือเลยเด้อ
กลับอะไรเขายังไม่ให้กลับ
ก็เมื่อไรเขาเป็นคนขับ เมื่อยังไงเขาเป็นคนขับ
เอา
ไปยังไม่ทันเมื่อได้ แต่รถอยู่
โอ้ยอ้วนอุดๆอยู่นึกว่าไทยบ้านแกงนางสันดอกชิมค่ะชิมข้าอยู่
ค่ะกระเป๋าก็ขายนะคะนี่
กระเป๋าใบละ
ร้อยเก้าเก้านะคะ
ร้อยเก้าเก้าถ้าจะเอาก็สั่งบ้านแกงนางซิตี้นะคะ
สั่งกับผู้ช่วยได้เดี๋ยวผู้ช่วยไปเอามาให้
บอก
อันนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ยัง ยังไม่ได้บวกส่งนะคะ
ไปใส่ไข่มดแดงก็ไม่ได้
ใส่ได้ ใส่อะไรก็ได้เนี่ยสวยมาก
<laughs> เองต้องเอาใบใหญ่ใบเล็กเกิน
นี่นะคะ นี่มีซิปแบ็กด้วย
<laughs> มีสิ
สั่งได้เลยนะคะ
โอทอกจากบ้านแกงนางนะคะแม่
เป็นโอท็อปโอท็อปชาวบ้าน บ้านแก่งนางเด้อ
เออ
นี่มีหลายสีเด้มีอันน้อยก็มี
อันน้อยเท่าไหร่
เดี๋ยวดูราคาก่อนนะแป๊บนึง อันน้อยยังบจักราคาอ๋อน้อยร้อยห้าสิบบาท โอ้แต่อ้ออยู่ใส่กระตาหมากนะ
<laughs> ใส่โทรศัพท์นะนี่
ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ เอากระเป๋าหิวแม่ นี่สวยงามมากเลย อันนี้มันอ่ะ เดี๋ยวใส่โทรศัพท์ให้เบิ่ง
ดูข้างในดูข้างใน
นี่แม่ ใส่โทรศัพท์ก็ได้
อย่าให้มันหล่นเฮียนะ
แตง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  อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
สวย
ยังไม่บวกค่าส่งนะ
ค่ะร้อยห้าสิบ ยังไม่บวกค่าส่งนะคะ ค่าส่งประมาณร้อย นี่กระติบข้าวด้วยสารเองด้วยนะคะนี่ เรียนเรียนเรียนฝึกฝึก
กระติบข้าวก็ราคาถูกๆนะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาท นี่แม่ใบเล็กใบเล็ก
ยิ่งเล็กยิ่งแพงค่ะแม่ยิ่งเล็กยิ่งแพง
ใบเล็กร้อยห้าสิบบาท ใบใหญ่
แต่มกเราต้องเอาตัวนู้นน่ะถึงจะพอกินอันนี้ไม่พอกิน
ใบใหญ่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ใบใหญ่ อันนี้ปังปัง
ฮะฮะ
อันนี้ติ๊บข้าว ติ๊บข้าว อันนี้ติ๊บข้าว
อาจารย์ต้องใช้ใบนู้นอาจารย์ต้องใช้ใบนู้น
ใหญ่มาก ข้าว ทำให้เขาดูสิ
เอาสาร
ไม่เป็นได้นี่น่ะ
ทำถ่า แสดงไม่
ไป
ไปกลับบ้าน
นี่สีชมพูอ่องตอง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสนใจยามองก่อนนะ
อันนี้สีชมพูอ่องตองนะ
อืม
ใครสนใจทักมาในไลน์ป้าถอนได้นะคะ แล้วก็บอกแจ๊ดเดี๋ยวจะไปเอามาให้เด้อ
ค่ะ ค่ะอยู่บ้านแกงนางแล้วนะคะ
ใช่โอท็อปบ้านแกงนางนะคะ
โซนนี้จะเป็นโซนบ้านแกงนางใช่ไหมนี่ อ๋ออันนี้แกงนาง
กระเป๋า
อันนั้น
เขาเรียกกระเป๋าอะไร
อ๋ออัน เดี๋ยวจะยา <laughs> สนใจยามอง
สิบบาทค่ะ
ค่ะตัวเดียวกันค่ะอันนี้นะตัวยานะแต่อันนี้นะชนิดแบบน้ำมันค่ะ เป็นขวด แต่อันนี้เป็นแค่สิบนะคะ
อันนี้กี่บาทคะนี่
อันนี้ร้อยแปดเก้า
ร้อยแปดสิบเก้าบาท
มันเป็นมันเป็นทาหรือเป็นกินอ๋อสมุนไพรดองน้ำผึ้ง แก้อะไรคะ
เมื่อยตามร่างกาย
กินเหรอ
กิน ชงกับน้ำร้อนชงกับน้ำอุ่น
เอาไปชงกับน้ำอุ่น
ครับชงกับกาแฟก็ได้ครับ
เรายังไม่กล้ากินเลย
พี่เก้าสิบห้าโอนให้หนู
ค่ะอันนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจของบ้านปากช่องนะคะตำบลกกตูมของเราเองนะคะมันเป็น
หนึ่งขว
อันนี้
น้ำมันนวด
น้ำมันนวด ไทยบลู ค่ะเป็นของไทยบลูนะคะผลิตเองเลยค่ะ ลุงเป็นคนทำเหรอ ทำกันทั้งกลุ่มเลย
ทำเป็นกลุ่มค่ะ
ค่ะอันนี้กี่บาท อันนี้หกสิบบาท
นี่หกสิบบาทค่ะ
ยังไม่รวมส่งนะแม่อันนี้รับจากบ้านเลยนะหกสิบบาท มันมีอันนี้มันเป็นยายาดมยาทาด้วยเนาะอันนี้มันจะเป็นยาหม่องโอ้ยาหม่องแบบดมไงแม่แบบดม อันนี้คือคือ
เป็นเจลแต่มันละลาย
เป็นเจล
มันหอมเบิ่งได้ค่ะ
ค่ะแบบว่าในเวลาเราก็อย่าทาเยอะนะคะแบบเราหยอดหยอดไว้ไงเดี๋ยวมันจะเย็นมากบางทีคนเรามันแพ้ความเย็นไง อ่ะเปลือกตก ค่ะถ้าใครสนใจก็ทักมาที่หนูก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูจะให้แจ๊ดมาเอาให้ มีเยอะเลยนะคะนี่ ของชุมชน อำเภอดงหลวงของพวกเรานะคะแม่มีหลายอย่าง
กระป๋องก็สูมากเลยนะยาย
อันนี้คืออะไรแม่
อันนี้คือชา
อันนี้ยาต้มเหรอ
อันนี้คือชาคอนแคนค่ะ
โอเค
อ๋อชาใบยอดคนแคนเอาใบมันมาทำบอกคะหรือว่ายังไง
เอาใบมันมาทำ
หุ้ย
เอาใบมันมาตากแห้ง ใช่ไหม
เลยหุ้ย
ค่ะเอาไปชงกินนะคะเป็นชา ชายอดคอนแคนนะคะเอาไปต้ม
คงกินกับตัวเนี้ยจะกินดี
อันนี้ยานวด
อ๋อ
มันจะลดน้ำตาลในเลือด
อันนี้กี่บาท อันนี้ห่อละกี่บาทคะ
อันนี้ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ก็ไม่ได้เอาตังมาเลยไม่ได้เอาไปชง
ชาคอนแคน
อ๋อห้าสิบบาท อันนี้ล่ะคืออะไร
อันนี้ยา
นี่คือยาดอง
ยาดองเหล้า ดองเหล้าหรือดองน้ำผึ้ง
ยาดองเหล้า
แต่มองเอาไปชงปะห้าสิบบาทเอาไปลองดูเผื่อสุขภาพแข็งแรงเอาเร็วเอาไปชงใส่กาแฟไหมลุงหรือว่าชงใส่อะไร
ได้ครับ ชงน้ำอุ่น
ชงน้ำบุญ หมอห้าสิบบาท
เจอกันเห่า
เอาในกระเป๋าแล้วไปเอาไป เดี๋ยวเอาไปชง เดี๋ยวหนูเอาตัวนี้ไปลองนะ ยืมหน่อยห้าสิบบาท
อืม เอาไปก่อนก็ได้
ยาดองค่ะยา
ไม่เดี๋ยวมาเอาเด้อ
ดองเหล้า
เดี๋ยวมาเอานะพี่
ถุงละร้อยก็ได้ถุงละปุกกะลัง
เอาจกมาจะลีลาสิ อ่ะใส่ถุงให้ด้วยแม่เดี๋ยวหนูเอาไปลองก่อนนะ มีที่อยู่มีอะไรไหมในนี้
มีค่ะ เบอร์โทร ห้าสิบ
อยู่ในนี้ได้ไหม ใส่ ในถุงมีไหมเผื่อแม่ เอฟ ซี เราสั่งไง
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะลองดูห้าสิบบาทไม่แพงนะแม่
แม่ไหน
อันนี้ก็ อันนี้ก็ห้าสิบใช่ไหม
ห้าอันนี้ห้าสิบเป็น
อันนี้ห้าสิบ อันนี้จ่ายแล้ว
ไม่ได้จ่ายแล้ว
<laughs> สับสนกับชีวิตจัง เอา ได้แล้วนะไปแล้วเด้อเดี๋ยวติดต่อมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นทารา บ้านโนนสมบูรณ์นะคะแม่ ไปแล้วนะยาย <laughs> อันนี้เป็นไม้กวาดบ้านตะเปอะนะคะ ไม้กวาดบ้านตะเปอะ อันนี้เป็นของหมู่บ้านศรีถาวรนะคะทำเองหรือเปล่า แม่ทำเองเลยเหรอ ทอเองกับมือเลยนะคะ ผืนละ
หกสิบบาท
หกสิบบาท
แปดสิบบาท
<laughs> ค่ะ ผ้ามันเป็นผ้าฝ้ายหรือผ้าทุเลแม่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ทุเล
ฝ้ายทุเล ผืนละ